เอ๊ะเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าพี่คนนี้ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นนะครับสุดท้ายต้องบอกรปภของปั๊มน้ำมันเนี่ยมาดูหน่อยอ้าวพี่เขาสำนึกดีไง
ค่ะ
เมาแล้วไม่ไปไหนต่อมานอนอยู่หน้าปั๊มแต่มันเกิดเหตุคืองานเข้าครับเพราะคนเป็นเมียเนี่ยตามหาวุ่นตลอดทั้งคืนอ่ะไปดูตอนช่วงที่เขากำลังงัวเงียตื่นขึ้นมาหน่อยฮะ
เม็ด เอาโทรศัพท์ไปไหนเนี่ย โทรศัพท์อยู่ไหนเอาโทรศัพท์หายแล้วมึง ไหนโทรศัพท์อ่ะ
นี่นี่
เมาไม่ขับไง
มาเมา
ก็ถูกแล้วไงเมาไม่ขับนอนมันซะตรงเนี้ยเออ
เมา เมาไม่ขับ อ่ะตอนนี้ต้องเนี่ยฮะตื่นมาอาจจะหายเมาเลยหายมึนเลยนะคนเป็นเมียนี่คือตามให้วุ่นเลยนะครับตามทั้งเมืองเลยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็แบบถามเลยได้ยินเสียงไหมครับเขาบอกโทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ยโทรศัพท์อยู่ไหน
เออ ถ้าซัสเอลมาแล้วนี่ต้อง
มาจากไหนเนี่ยหนุ่ม
มาละมาละพร้อมเลย
นะเออ
หนุ่มเราไปดื่มไหนมาเนี่ย
พร้อมไฟพร้อมแบบนี้เลยนะฮะงานจะเข้าเลยนะครับเพราะว่าชายหนุ่มคนนี้เขาเมาแอนอนหลับอยู่บนถนนฮะแล้วก็ทำโทรศัพท์เนี่ยหายด้วยจุดที่นายวราวุธเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มาถึงปุ๊บก็จอดนอนหลับปุ๋ยเลยครับอยู่บนทางเท้านะครับหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งพื้นที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยองชาวบ้านที่ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็แจ้งให้กับรปภของปั๊มเนี่ยมาตรวจสอบคือไม่แน่ใจไงเห็นนอนนิ่งๆเป็นหรือตายมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับลุงรปภบอกแบบนี้ปลุกเท่าไหร่โอ้โหไม่ตื่นครับก็เลยโทรแจ้งกับตำรวจสภ.เมืองระยองตำรวจมาไม่ถึงแต่นักข่าวกับคนเป็นเมียมาถึงก่อนนะครับเนี่ยน้องพรบอกแบบนี้คนเป็นเมียนะบอกช่วงสี่ทุ่มเนี่ยสามีโทรหาบอกพี่เมามากจะหลับละตอนนี้พี่อยู่หน้าปั๊มน้ำมันเธอเลิกงานเที่ยงคืนก็เลยออกมาไม่ได้นะครับพอเลิกงานปุ๊บอ้าวรีบกลับบ้านเอ้าทำไมสามียังกลับไม่ถึงบ้านอีกโทรศัพท์หาก็ไม่รับสายครับด้วยความเป็นห่วงขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาทั่วทั้งเมืองสุดท้ายมาเจอนอนอยู่หน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับผมกินเหล้ากับเพื่อนครับแต่ดื่มเยอะไปหน่อยจนเมามากรู้ตัวว่าขี่รถกลับบ้านไม่ไหวก็เลยจอดนอนหน้าปั๊มแป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่าจะหลับยาวขนาดนี้น้องพรพูดไปขำไปบอกปกติคนเป็นผัวไม่ใช่คนแบบนี้นะแต่วันนี้น่าจะสุดจริงๆลองฟังเสียงครับ
ไปดื่มที่ไหนมา ตอนที่พี่มาเห็น พี่เขานอน
ก็มันบอกว่าพี่อยู่หน้าปั๊มพี่เมาพี่จะหลับแล้วหนูไปทำงานอยู่บอกกูออกไปไม่ได้พวกเนี้ย
เออ อืมโทรไป
ยังไม่ถึงเวลา
โทรไปได้เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
โทรหาเราเมื่อไหร่
ตามหาหนูตอนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
หนูว่าเลิกงานเที่ยงคืน
อืม แล้วเราก็พอจะเจอปุ๊บขับมาเจอเลย
หนูขี่มาหนูก็มองแต่ตรงนี้เลยว่าเอามันหลับอยู่เลยรีบเลี้ยวมา
อืม ปกติเคยมานอนนี่ไหมเนี่ย
ไม่ <laughs> แฟนหนูแบบนี้วันนี้สุดจริงๆ
ตอนนี้เจอตัวแล้วนะเจอตัวแล้วแต่ว่าที่ยังไม่เจอโทรศัพท์มือถือหายไปไหนงานจะเข้าอีกรอบหรือเปล่าปรากฏโทรศัพท์มือถือไม่หายนะครับ
เออ อยู่ไหนคะ
พลเมืองดีเนี่ยเขาเนี่ยฮะตามรปภปั๊มเอาไปเก็บไว้ที่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ก็คือพอปุ๊บเห็นเมาเอาเห็นมีโทรศัพท์มือถืออยู่ก็เลยเอาไว้ที่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ให้นะครับเรียกว่าดวงดีนะครับไม่งั้นอาจจะเคลียร์กันยาวเลยอือหือ
เออ
น่าจะเข็ดแล้วแหละเนาะ
เออเห็นท่าเมียไหมทัศเอลมาแล้วอ่ะท่าทัศเอลมาแล้วอ่ะ
<laughs> นี่คือเอาเอาเรื่องเลยนะพร้อมแล้วนะพร้อมนะเออ
เอาเรื่องแล้วเอออ่ะดีนะที่เจอมือถือนะ
ครับ